ธอเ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 ห็นไหมเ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 ป็น
มนุษย์มนุษย์มีปีก
มนุษย์
ฉันว่าแล้วฉันบอกแล้วไงแต่ในแท้มีจริงอ่ะ
ว้ายเธอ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 
เฮ้ย
สวรรค์สวรรค์
สังเกตตรงสสว่านตัวนั้น
ดิ้นเองได้
เฮ้ย
แล้วก็ร้านตุ๊กตา
ดิ้นเองได้
หมุนขนาด
เฮ้ยดูสิมาสปินแบบ
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนนอนอยู่
อะอะใช่
ว้าย
จะ
ว้ายเปิดมาก็น่ากลัวไปหมดเลย
เฮ้ย โอ้ย อันนี้เป็นภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดซึ่งไม่มีการตัดต่อแน่ๆฮะ
เฮ้ย คนที่นอนห้องเมื่อกี้ที่มัน
เฮ้ย เธอดูสิมันดิ้นเหมือนกับ
เหมือนเหมือนเขาเป็นอะไรสักอย่าง
โดนเหมือนโดนแบบอะไร
เอ้ยอันนี้อันนี้น่ากลัวอันนี้น่ากลัวฉันไม่เอาอ่ะฉันกลัว
เหมือนคนนี้มันอยู่ไม่ไม่ไม่สุขอ่ะ
เหมือนเขาโดนสิงอะไรบางอย่างหรือละเมอหรือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเธอดูสิเขาขูด
เฮ้ย ดูสิ ขูดอะไรอ่ะเล่นเหมือนกับเอลิเฮ้ย
แล้วก็กลับมานอน
แต่ทำไมตากับพี่ปุ่มปั๊มปุ่มปั๊ม
โอ้ my god
อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
อืม
อันนี้ก็ไม่มีใครนี่ฮอลเวย์
แต่เดี๋ยวอันนี้น่ากลัวมากฉันว่าคนเนี้ยต้องมีอะไรแน่ๆ
แต่เนี่ย คนนี้ต้องเป็นมะเร็ง
เฮ้ย
เฮ้ย
หาย
เดี๋ยวก่อน
แล้วก็ออกมาอยู่ข้างหน้า
แล้วมันไปโผล่ข้างนอก
แล้วก็ออกมาอยู่ข้างหน้า
แล้วมันไปโผล่ข้างนอก
เธอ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 
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
แล้วมันเป็นโรงแรมหรือเปล่า
ฉันว่ามันเป็นบ้านแหละเธอดูสิมันมาหาคนนี้
แล้ว เฮ้ยไม่น่าล่ะผู้หญิงเมื่อกี้มันร้อนรนคือแบบ
และแล้ว ไอ้ มันเปลี่ยนร่างแล้วอ่ะเธอ เออเอ้ยนี่
เฮ้ยดูตาสังเกตดูตาทำไมเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้คือแบบตาแบบเปิดแบบน่ากลัว
ว้ายท่านแล้วนี่เธอฉันว่าอ้าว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 
โอ้ my god เร็วมากอ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นร้านตุ๊กตาหลอนที่ญี่ปุ่นนะคะ
อืม
ทุกคนดูสิมันจะมีตัวไหนกระพริบตาบ้างอ่ะ
ฉันว่านะอาจจะมีตัวอ๋อ อ๋อ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
มาแล้ว ฉันว่าต้องมีอะไรอ้าวเธอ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 เห็นไหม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  โอ้
ทุกคนสังเกตดูที่วงกลมสีแดงนะคะมันค่อยๆโผล่หัวออกมา
เฮ้ย
มันเป็นผีตาโบไปเลยอะ อันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิดจากหน้าบ้าน ซึ่งฉันเห็นก็มีรถคันหนึ่ง
อืม
เราอาจจะเป็นบ้านเก่า ซึ่ง
กลัวมาก
ไม่ได้ทำความสะอาดมานานแล้ว
แล้วก็
หรือว่าไม่มีคนอยู่มาก่อน
อาจจะเป็นหมู่บ้านร้าง
เหมือนเหมือนลัดดาวันเนี้ยเหรอ
มีแมวอยู่แมวใช่ไหม ลาดาแลนด์เธอลาดา
ลัดดาแล
<laughs> ลาดาวันอะชื่อใคร
เฮ้ย มีผู้ชายเดินมาแล้วมีแมวอยู่ข้างหน้า
โอ้ยแต่แมวก็ไม่กระดุกกระดิกไปไหนเลยนะ
ใช่
น่ารักมากวายอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มีหัวจ้า
แต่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  สังเกต มันจะไม่มีหัวได้ไงมันถือหัวมาด้วยอะ
ไม่ ไม่มีหัวจ้า อ๋อเธอมันไม่มีหัว
ผมพิมพ์ก่อน
ว้าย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 
มันเป็นเงาตะคุ่มอะ
มันคือมันคือเงาแล้วอ้าย
เฮ้ย มันอันนี้จริงๆอะฉัน
มันเดินผ่านน่ะอ๋อ
เฮ้ยแมว
ตกใจหมดเลย
อะไรอะ
อันนี้เหมือนกระดาษปลิวมาหาเอง
จู่ๆลมก็ปลิวโอ้ยอาจจะเป็นพัดลมหรือเปล่าเด็กมันไม่รู้เรื่อง
ใช
แต่ทำไมโต๊ะมันดิ้นได้อะสังเกตดูที่โต๊ะดิ
่ เฮ้ยเธอเธออันนี้บาร์บี้เมื่อกี้ อ้ายอ้าย อ้ายหนีหนีหนี
อันนี้หันหัวมา
อ้าว โอ้ ทำไมฉันฉันกลัวตุ๊กตาอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
ใช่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 
นี่เดี๋ยวอ้ายนี่โทษ
ฉัน เนี่ยดูสิหันไปหาแบบอุ้มอยู่ดีๆแล้วหันมา
โอ้ โอ้
โอเคอันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิด
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไรเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สังเกตแล้วก็มองกลับไปที่วงกลมสีแดงบางทีเขาจับได้จากกล้องวงจรปิดอะดูสิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  แสงอ่ะ
มันมีแสงอะเฮ้ย
เหมือนลอยอะไรไป
มันเหมือนกับผีกระสืออะ แถวภาคอีสานอะที่แบบ
แต่เมืองนอกมันมีกระสือหรอ
หุยกระสือมันก็คงล่องลอยไปทุกที่นั่นแหละเฮ้ยดูสิมันเป็นวิญญาณอะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเป็นแสงไฟอ่ะ วิ่งแล้วก็หายไปอาจจะเป็นแบบพูดอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืม
อะไรอ่ะ
ฉันว่ามันต้องหลุดออกมาจากอวกาศเฮ้ย
อี อี มันมีตาด้วย
แล้วดูตึกแล้วมันมันมันมาเกาะตรงตึกแสดงว่ามันต้องเป็นเถาวัลย์
โอ้ย อันนี้เป็นเด็กกำลัง
อาจจะไม่ใช่แบบ
นั่งระบายสีในห้องของตัวเองอย่างน่ารักน่าชังนะคะทุกคน อืม
แล้วก็มีฝนตกลงมาด้วย
สบายใจจริงเชียว เธอรู้ได้ไงว่ามันฝนตกเขาอยู่ในห้อง
เอ้า มันคิดอ่ะ เอ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อะไรโผล่ตรงนั้นอะ
อะไร
มันจะต้องเป็นแมงมุม
มันคืออีหยังหมา
แมงมุมยักษ์
มันว้าย
อะไรอะ
เธอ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  มันเป็นเหมือนเหมือนมือ
เหมือน แมงมุมเหมือนเหมือนสัตว์ประหลาดอะแล้วก็ขโมยเด็กไปอะ
ใช่แล้วก็
แล้วมันก็ดึงไปเลยอะ
แล้วก็ฮึบโอ้
ดูดิแล้วเด็กก็หายไปในภายในพริบตา
เขาน่ากลัวมากเธอน่ากลัวมาก
ก็นั่นน่ะดิฉันถึงว่าไงแบบไม่อยากจะให้ลูกอะนอนอยู่คนเดียวแล้วอะ
โอ้ย น่ากลัวมากเลยอ่ะโอ้ยทุกคนอ่ะดูคลิปไหนแล้วแบบไม่วืไม่ร้อนวูบวาบเหมือนเราบ้างคะอุ้ยทุกคลิปแบบน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ไม่ ใช่
เธอจะไปดูลูกเธอก่อนไหมอ่ะอาจจะโดนไปเลยก็ได้นะ นี่
ลิแล้วอะไรอะดูวงกลมสีแดง
อะไรอ่ะ ในวงกลมแดงๆนะคะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยตีลังกาเฮ้ยอันนั้นมันเป็นมนุษย์มนุษย์มีปีก
เฮ้ยมันเป็นเป็นเหมือน มนุษย์เหมือนมันเหมือนมันเป็นปีศาจที่แบบเป็นค้างคาวเป็นแบบว่าตัวอะไร
เฮ้ย ค้างคาวมนุษย์มนุษย์ค้างคาว
ใช่มนุษย์ค้างคาวเป็นแบทแมนเหรอ
เฮ้ยแบทแมนแสดงว่ามันมีจริงสิ
อุ้ยอะไรอ
อะไรอะสุสานสุสานคนจน
ุ้ยฉันสุสาน สุสานคนช้ำ อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ว้ายว้าย
โอ้ปะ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 เฮ้ย replay อีกรอบนึงเมื่อกี้เห็นไหมอะเห็นชัดหรือเปล่ามือมันออกมาเลยอะ
โอ๊ย โอ๊ย น่ากลัวมากเลยอะ เดี๋ยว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 อุ้ยตัวนี้ฉันฉันเหมือนฉันจะเคย
อ้าวลาลาลา เฮ้ย เฮ้ยหน้ามันขาวแล้วก็อันนี้ดำแล้วก็แบบแขนยาวมากอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาลิ้นเอาลิ้นจบ
เอ้ย ถ้าตีสองตีสามเนี่ยตื่นมาฉี่แล้วเจอแบบนั้นอะอุ้ยไม่ไหวอะ
อย่างเงี้ย เหมือนตัวเหมือนตัวมิสเพริกินอะ
อะไรอะ มันคืออะไรอะ
เธอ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 ไม่เอามา
เฮ้ยอันนี้ห้องเดียวกันใช่ไหม
เออ ไม่ไม่ฉันว่าคนละห้อง
มันเป็นแอนนา room อันนี้ dog room
อะไรอะ
ว่า
อะไรอะหมาเหรอ
หมาหมากลายเป็นอะไรอะ
หมา เดี๋ยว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 หมาจริงเหรอ
ก็เมื่อกี้มันบอกว่า dog room ไง แอนนา room
อนารูม
อันนี้ห้องของแอนนาแล้วมันก็มา เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเป็นหมา เฮ้ยดูสิ
เฮ้ย อะไรอ่ะมันไม่เหมือนหมาเลยอ่ะ
ใช่
มันเหมือน
เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ไอ้หัวน่ะใช่หมาแต่ตัวเอ้ย
เดี๋ยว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 ยืนยืน
ทำไมมันยืนเหมือนคนเลยอะ
อ๋อ
เธอ
ฉันว่านะอาจจะเป็นคนแกล้งใส่หัวหมาก็ได้
อันนี้น่าจะเป็นห้องเก่าๆหรือว่าห้องเก็บของเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ ห้องลับ
อันนี้เอเลี่ยนเฮ้ยเขาใส่แพมเพิร์สด้วยอะ มีรอยสักด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ห้องเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์โลเปซหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
เจนนิเฟอร์คิมเหรอ
เจนนิเฟอร์คิม ไม่น่าจะหุ่นดีขนาดนี้นะแต่ อันนี้เมื่อกี้ มันเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องแบบ
Basement ฉันว่ามันต้องมาตามหา
ผลิต
หายไปแล้ว ฉันว่ามันต้องมาตามหาเจนนิเฟอร์
เดี๋ยวก่อนมันหายไปแบบฟรึบเดียวเลยนะ
นี่ นี่เดี๋ยวก่อนนะ และแล้ว
ดึง
ห้องนี้ก็เป็นห้องที่มี
อ๋อ ห้องของพวกเรา
เฮ้ยกล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น
เฮ้ย หมายความว่าเฮ้ยหมายความว่าไงอะ
มันหมายความว่า
มันเข้าไปในห้อง
สัตว์
แล้วไปนอนกับดูนะคะทุกคนไอ้
น่ากลัวน่ากลัว